กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในการ ครัวไรมึงอีกแล้วนะครับอยู่กับช่องเหมือนเดิมเมลี่ Channel วันนี้ part ที่แล้วเป็นอะไรอ่ะไข่พระอาทิตย์ส่วน part นี้จะเป็น บอกเลยว่าเป็นสยองขวัญสำหรับกูจริงๆอ่ะคือผมเคยกินมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้
แต่หนูว่าก็อร่อยดี
ไม่สำหรับกูไม่
อร่อย อร่อย เอาบอกคืออะไร
ก็นัตโตะเป็นนัตโตะถั่วเน่าญี่ปุ่น เมื่อก่อนผมเคยกินก่อนที่จะมาคบกับนางผมเคยกินเคยลองกินแล้วแบบว่าไอ้เหี้ย ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย
อ้วกอ่ะ
อร่อย
แต่มันกินแล้วไงมันก็คือผมซื้อมากล่องเท่าไหร่70 กว่าบาท
แพ็ค
แพ็ค3 กล่อง มันเป็นแพ็คอ่ะ3 กล่องแพ็คหนึ่ง3 กล่อง70 กว่าบาทเป็นของยี่ห้ออะไรว่าจำไม่ได้แต่ก็
แต่ซื้อในแมคโคร
ตอนแรกไปรอบแรกอ่ะหาซื้อแมคโครให้ไม่เจอแต่พอไปรอบสองอ่ะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะใครคิดเลย
ไม่ได้รอบสองหรอกคือเดินอยู่ตรงนั้นประมาณ6 รอบ
ไม่ได้แต่เราตอนที่เราไปอ่ะเคยไปหลายรอบแล้วไงแต่พอเดินอยู่ตรงนั้นอ่ะ เหมือนมีไม่รู้อ่ะอันนี้พูดเลย ไม่รู้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคือ เหมือนมีอะไรสะกิดอ่ะเหมือนมีอะไรสะกิดแบบว่าเหมือนกระซิบข้างหูอ่ะเฮ้ยมึงหันมาดูตรงนี้มันมี
แล้วหันมองพร้อมกันแล้วคิดว่ามันคือที่อะไรวะ
แล้วผมเป็นคนรู้ก่อนไอ้เหี้ยมันคือนัตโตะอันนี้เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอุ้ยเหี้ย
แล้วมันคือ แต่นี่ยืนมองไงมันคืออะไร มันคือเม็ดอะไร
เหี้ย มันมีน้ำผมมันก็คือแบบว่า คือผมเดินผ่านอ่ะหลายรอบแล้วอยู่ดีอ่ะเดินผ่านรอบสุดท้ายกำลังจะกลับบ้านแล้ว เฮ้ย แบบอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยพูดเรื่องไสยศาสตร์เลยก็ได้เหมือนมีแบบ อะไรสะกิดหูอะไรโดนจิตโดนใจให้หันไปมองบอกเนี่ยสมมติผมเดินไปใช่ ปุ๊บเหมือนมองเนี่ยมือเจอ อันนี้ก็เป็นนัตโตะที่ซื้อมาจากแมคโคร คือ คนไทยคนญี่ปุ่นอ่ะเขากินกันได้แต่คนไทยอ่ะ กินไม่ได้ ถ้าคน กลิ่นมันเหมือน ในเนี่ยเต้าเจี้ยว กลิ่นมันเหมือนเต้าเจี้ยว
เราจะไม่ใส่อันนี้
ทำไม
เพราะเราจะทำ
มันคืออันเนี้ยมันคือมายองเนสหรือมัสตาร์ดสักอย่างมันไม่ใช่วาซาบิแฟนบอกว่าวาซาบิแต่ผมไป search มาดูแล้วมันไม่ใช่ วาซาบิ เนี่ยมันคือมัสตาร์ดนี่มันเขียนอยู่ มัสตาร์ดอี มันคือมัสตาร์ดกับโชยุ เดี๋ยวผมจะลองคือ จะมาทำกับข้าวจะมาทำกี่กล่องหรือกล่องเดียวหรือสองกล่อง
สองกล่อง
ตอนแรกเอามาทำสองกล่องเดี๋ยว คลิปหน้าท้ายเดือนผมจะเชิญแขกรับเชิญมา จะมีแขกรับเชิญมาผมจะไม่บอกว่าใครแฟนผมมารู้แล้วว่าใคร
เป็นคนไปดิวกับน้องมาเอง
เป็นคนรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องด้วยแต่ไม่บอกชื่อว่าใคร
อาจจะไม่ใช่คนดังนะ
ไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนดัง
แต่ก็วัยรุ่นสร้างตัวกันทั้งคู่
ดี เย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  ดี เย เอาต้องหาถ้วยมาใส่
ไม่ใส่อย่างนี้แหละ
แล้วมันจะคนยังไง หรือไม่ต้องคนหรือไปคนในกระทะ
คนในกระทะเอา
คนในกระทะ วัตถุดิบก็ ในกล้องถ้าในกล้องเห็นนะก็มีซีอิ๊วดำ น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลชูรสไอ้แม่ชูรสรสดีกับพริกกระเทียมพริกแห้งอันนี้ผมจะปั่นพริกกระเทียมพริกแห้งใส่เข้าด้วยกัน สูตรผมไม่ตายตัว เนาะ
อันนี้คือทีเด็ดคือนัตโตะแต่อันเนี้ยเพิ่มความหอม
เพราะว่านัตโตะมันมีกลิ่นเหม็น
ใบกะเพรา
กลิ่นมันเหมือนเม็ดกาแฟอ่ะ กลิ่น
<laughs> ไม่โดนทำไม ไม่จะกินได้เหรอ
ไม่รู้ น้ำตาไหลเลย คือ กลิ่นแม่งตีขึ้นสมอง คัดเอาใหม่ เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่ต้องคัดเดี๋ยวกูตัด มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ พวกกูไม่เอาฉากนี้ออกดีกว่า กูไม่เอาออก
ออกหน้าหนูเหลือว่า
ไม่เอาออกไอ้เหี้ยแบบให้คนรู้ว่าแม่งเหี้ยจริงๆอ่ะ อ่ะลองดมอ่ะเธอลองดม ไอเนี้ยมันดมแล้วมันไม่เป็นไรอ่ะมัน อ่ะเธอลองชิมอ่ะเอาช้อน มันกินได้ไอเนี่ยมันกินได้แล้วแบบอ่ะมันไม่ได้คนนะดู อ่ะ
มา
อร่อยเหรอ มันเป็นยังไง
ว่าคือถั่วเน่า
ไอ้เหี้ยมันกินได้อ่ะแต่กูอ่ะสำหรับกูกินไม่ได้
นึกถึงให้แมวดมไอเนี่ยทุเรียนอะ
ไม่ได้เฟกไม่ได้แกล้งเหี้ยอะไรเลย
อ่ะตัดไปที่การทำเลยดีกว่า
A few moments later.
อ่ะก็มาถึงขั้นตอนการทำกันนะครับผมก็ เกือบอ้วก ไอ้เหี้ยจากตอนแรกกูแบบว่ากระดีกระด้าไอ้เหี้ยแบบตอนนี้กูเกือบอ้วก เพราะไอ้นัตโตะ กูบอกเลยไอ้เหี้ยมันกินไม่ได้อ่ะ
กินได้
เป็นของต้องห้าม พูดเลยว่าเป็นของต้องห้ามมากๆ
กินได้
เป็นของต้องห้ามจริงๆ ก็อันนี้เราก็จะอุ่นกระทะให้ไฟให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะ ให้น้ำมันมันร้อน แล้วก็จะเอาพริกกระเทียมลงไปผัด นะ คือตอนแรกกูก็ดีกระดีกระด้าแหละไอ้เหี้ยแต่เจอนัตโตะไปกูไม่กระดีกระด้าเลย เธอไปเคลียร์พริกออกให้หน่อย
ตอนนั่นไง
ไม่เอาไม่เอามันเลยนัตโตะไม่เอาอี นี่ไม่ใช้สากนะบ้านมีให้สากใช้ไม่ใช้ ใช้เครื่องปั่นติดไฮโซติดหรูหรา
เปล่าขี้เกียจ
ติดหรูหราด้วย
แล้วเอาน้ำกลัว
แล้วก็แบบว่ามันปั่นละเอียดกว่า กินเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย ทั้งที่มันคือกะเพรา น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว
รู้สึกว่า ก็พี่มันจะเยอะกว่านะเต่า ทำไมพี่เปิดไฟเบาจัง
ไปใส่น้ำ แล้วก็จะผัดให้มันสุกนะ ให้มันมีกลิ่นหอม กะเพราจริงๆอ่ะหัวดีก่อนกะเพราจริงๆอ่ะการทำกะเพราอ่ะเราผัดเครื่องให้กลิ่นมันออกให้กลิ่นมันหอมตามจริงถ้าเกิดแบบใส่เครื่องเงี้ยใส่ขิงก็ได้ไงมันเป็นสมุนไพร
อืม อืมอืม
ใส่ขิงก็ได้ขิง พวกขิงเงี้ยยิ่งหอมเลย แต่ขิงไม่ต้องเยอะนะทำกะเพราใส่ขิงอ่ะ มันเริ่มแบบว่าหอมแล้วใช่ไหมเราก็ใส่น้ำไป มันจะฉุนๆหน่อย พอมันเริ่มฉุนๆปุ๊บ ไอตัวหลัก มา ใส่ตัวหลักลงไป เย้ แย่ ยืดจะไม่มีเลยดูดิท่านผู้ชม หยี เย้ เธอตัวหลักทิ้ง กล่องมันทิ้ง ผมก็จะเบาไฟนะเพราะว่านัตโตะอ่ะมันเน่า แล้วคนก็จาม
ให้ตายเถอะ
เฮ้ยกลิ่นมันหอมว่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้กลิ่นมันหอมมาได้
ว้า
เราก็จะใส่เครื่อง <coughs> กะเพราลงไปนะผมมาหรี่ไฟก่อน ให้ไฟเบา
ฮักเชยฮักเชยฮักเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
เฮ้ย ใส่น้ำปลาไปไม่ต้องเยอะมาก เอาที่รสชาติเราชอบผมก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่ง
แต่นัตโตะมันเค็มอยู่แล้วนะ
มาโตะไม่เค็มนะโตะไม่เค็มนะโตะมันขม แล้วก็ซีอิ๊วขาว
หรือว่ารสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำเนี่ยมันจะเหลวๆนะเราก็ใส่ไม่เยอะมากเราจะเอาแบบว่าให้สีสันให้สีมันพอแบบว่ากะเพรา
เราเป็นคนชิมเท่านั้นเอง
เฮ้ยหยดออกไปดิ ซีอิ๊วดำบ้านผมเป็นอย่างนี้นะมันหยดอย่างนี้นะเหนียวเหนอะแหละเหนียวเหนอะน่ะ เธอเอาน้ำมาให้ใส่หน่อย
พอละมั้ง น้ำเอามันแห้งเหรอ
เออ นิดนึงนะ กูใส่เองดีกว่า นิดนึง เหมือนเอาเต้าเจี้ยวมาผัดอะไอ้เหี้ยความรู้สึกกูอะ แล้วกลิ่นมันถามว่ากลิ่นมันได้ไหม มันก็แบบ ไม่เชิงว่าได้มันก็มันก็พอรุ่มมารวยจากตอนแรกได้อยู่อะ ใส่ไป บ้านผมชูรสหมดนะบอกก่อน ชูรสหมด เดี๋ยวกูจะซื้อเนี่ยไปฝากพี่สาว ฝากพี่ทิพย์ด้วย อ่ะมันเริ่มได้ทีแล้ว เราก็จะผัดให้มันแห้งๆหน่อย หน้าตามันยังไงไม่รู้เลยสำหรับผม
หน้าตามันเหมือนอ้วก ต้องมีหมูใส่ลงไปหน่อย
ไม่เอา โอเค
ไม่ใส่ใบกะเพราหรอ
มันได้ เทน้ำทิ้งก่อน
ขยำหน่อย
ผมก็จะเทน้ำกับเนี่ยผมเอากะเพราแช่น้ำไว้นะ เพราะว่าผักมันจะได้สดแล้วก็ต้มไม่เลย มันมีกลิ่นเครื่องมีกลิ่นกะเพราอะไรมากบมันก็ พอรุ่มมารวยให้ได้ อ่ะเอาจานมาใส่
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย ถ้วยไหน สีสันหน้าตาแบบ สยองขวัญ ใครคิดว่าอยากลองของแปลกไปทำกินกันเองได้แต่ที่รู้กูไม่รู้อ่ะกูน่าจะลองรอบเดียวอ่ะ ของแปลกสำหรับกูเนี่ย โอเคเธอไปตัด
รีวิวให้ตรงนี้เลยปิดกล้องตรงนี้เลย
เอาเนี่ย เดี๋ยวนึงเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
เร็ว
อ่ะนี่เธออยู่ตรงกลาง
ๆออกมาขนาดตับประมาณนี้ กดถ่ายได้หน่อย เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยกดถ่ายเถอะโอ้ย
มันไหล
โอ้ย อร่อยเหรอ
อร่อย
มันตักรัวๆเลยอ่ะกูลองชิมดูหน่อยเปิดใจอ่ะ ขอนิดเดียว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  ไปกล้องมัน
เผ็ดมาก แต่ว่า
กลิ่นกะเพรา
พี่ต้องใส่ รสชาติอื่นให้มันแบบว่าจัดหน่อยมันหนูว่ามันเผ็ดอย่างเดียวอะ
เฮ้ย อร่อยเว้ย เฮ้ยได้ เฮ้ย อร่อยเฮ้ยไม่ได้แย่อร่อยจริง แล้วโตกะเพรา คะแนนอ่ะให้8 เต็ม 10มันยังแบบว่าที่8 เต็ม 10เพราะว่า1มันเละๆไปหน่อย รสชาติอะไรได้หน้าตามันน่ากลัวแล้วก็ เละๆไปหน่อยแต่รสชาติอ่ะได้ทุกอย่างได้หมดเลย
เผ็ดมาก ก็จบกันเพียงเท่านี้
<laughs> ก็
ได้ป่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายอินเสิร์ตไว้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอินเสิร์ตไว้นะครับ
โอ้น้องครับน้องมีแฟนหรือยังครับ โอ้น้องครับทำไมน้องถึงน่ารักโอ้น้อง
ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับผม TeeCross GamePlay ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมบ๊ายบาย see you again next time.
言うこと聞きなさい。